สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่หมอบุ้งค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงปัญหาผิวหน้าที่สาวๆเนี่ยกังวลกันมากที่สุดค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผิวหน้าที่สาวๆกังวลกันมากที่สุดเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของผิวหน้าเนี่ยเป็นปัญหาของผู้หญิงสาวทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในวัยเด็กเนี่ยก็จะเป็นไม่พ้นเรื่องของสิวผิวแพ้ง่าย แต่พอเราโตขึ้นมานิดนึงเนี่ยปัญหาท็อปฮิตอันดับหนึ่งเลยก็ไม่พ้นของเรื่องฝ้าค่ะ การสร้างเม็ดสีนะคะ ซึ่งเม็ดสีเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ
แล้วสาเหตุหลักๆของฝ้าเนี่ยมาจากอะไรคะ
จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยมันไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด ยังไม่มีทฤษฎีมาตอบได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาหลักๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแสงแดดนะคะ แสงแดดเนี่ยจะทำให้เมลานินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เมลาโนไซต์ทำงานหนักขึ้น เมลานินออกมามากขึ้นหน้าของเราก็คล้ำขึ้นนะคะ ส่วนสาเหตุต่อมาเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุของเครื่องสำอางที่เราใช้เนี่ยแหละค่ะ เครื่องสำอางบางตัวเนี่ยทำให้ผิวของเราแพ้ง่าย แล้วก็ไวต่อแสงได้ แล้วก็เครื่องสำอางบางตัวเนี่ยจะทำให้การสร้างเม็ดสีเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ จะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีโดยที่เราไม่รู้ตัว อีกอันนึงนะคะก็นี่คือในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ส่วนใหญ่ฝ้าเนี่ยจะเกิดจากหลังจากที่เราคลอดบุตรนะคะ แล้วก็หลังจากวัยหมดประจำเดือน ฝ้าก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็อีกภาวะหนึ่งนะคะ คือภาวะที่เราขาดสารอาหารหรือขาดวิตามินค่ะ สังเกตได้ว่าคนเนี่ยที่ขาดสารอาหารหรืออยู่ในภาวะที่เราป่วยนะคะ กินอาหารได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ก็จะทำให้ฝ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่ะ
แล้วแบบนี้เนี่ยเราสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือไม่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือแสงแดด เราจะหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ออกจากบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่มันยากมากนะคะ จริงๆเราอยากให้มีการป้องกันมากกว่านะคะ ซึ่งการป้องกันเนี่ยมันมีได้ทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอก จากภายนอกเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราต้องทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลา ถ้าหน้าเราชุ่มชื้นตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น การเป็นฝ้าหรือการเป็นสิว การเป็นผิวแพ้ง่ายก็จะน้อยลงค่ะส่วนการดูแลจากภายในที่สำคัญเลยนะคะก็คือหนึ่งการได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ซึ่งสารอาหารที่เพียงพอเนี่ยก็จะช่วยทำให้เซลล์ของเราแข็งแรง การสร้างคอลลาเจนเนี่ยเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ พอหน้าเราแข็งแรงทุกอย่างดีนะคะ การเกิดเม็ดสีหรือการผิวแพ้ง่ายหรือสิวเนี่ยมันก็จะลดลงค่ะค่ะ สารอาหารตอนนี้นะคะที่เขาเชื่อกันว่าเนี่ยทำให้ตัวฝ้าลดลงได้นะคะ ใน melon powder เนี่ยนะคะจะมีเอนไซม์ เอส โอ ดี นะคะ ซึ่งเอนไซม์ เอส โอ ดี เนี่ยเป็นตัวการสำคัญในการลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นค่ะ หรือว่าสารที่อยู่ในสารสกัดที่เกิดจากแคนเบอรี่นะคะ อย่าง cranberry extract เนี่ยจะช่วยการตุ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในอย่างสารสกัดที่เกิดจากพวก blackcurrant นะคะ blackcurrant เนี่ยเป็นสารสกัดที่มี ปริมาณของวิตามินซีอยู่สูงนะคะ ซึ่งมากกว่าผลไม้ทั่วไปถึง สี่ เท่าค่ะ สารสกัดต่างๆอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากเมล็ดทับทิม Grape Seed Extract หรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะในการมีเอนไซม์ เอส โอ ดี ในปริมาณที่สูงเช่นกันค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้พี่หมอบุ้งเนี่ยช่วยบอกเกี่ยวกับวิธีการบำรุงและรักษาผิวหน้าให้สาวๆได้ทราบกันค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการรักษาฝ้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การทายาลดเม็ดสี แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าค่ะ การให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเนี่ยก็คือเราควรจะทาครีมนะคะที่เพิ่มความชุ่มชื้น แต่นอกจากการทาครีมอย่างเดียวไม่พอนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็การได้รับสารอาหารที่มีปริมาณ เอส โอ ดี สูงพอนะคะ การต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะเป็นส่วนช่วยสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เม็ดสีของเราเนี่ยจางลงได้ค่ะ